ทุกคนผมจะให้ทุกคนดูเขาทำโรตียังไงโรตีเป็นแป้งแบบนี้อ๋อ ตรงนี้ร้อนมากๆนะครับ แล้วก็เขาทำโรตีตรงนี้แบบนี้แบบนี้ อ๋อทุกคนร้อนมากๆนะครับ โอเค โรตีอันนี้ไหม้ไปแล้วเขาจะใช้น้ำด้วยแบบนี้ อ๋อ โอเค ข้างในเขามีแป้งเยอะๆแบบนี้ แล้วก็เขาทำให้เป็นแท่นแบบนี้แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็เป็นแบบนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทุกคนตรงนี้เขากินข้าวแบบนี้ ทุกคนเขานั่งตรงนี้ แบบนี้ Sorry bro โอเคแบบนี้เขากิน भाई एक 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 चाय और एक ये लगा दो। ओके ये चाय है जी। चायทุกคนตรงนี้เขากินกินชาทุกวันนะครับ น้ำตาล जी जी यूट्यूब पे। और इधर ตรงนี้เรามีขนมหวานด้วยเหมือนแบบ คุกกี้โลโก้แพนเค้ก แต่ผมชอบที่สุดที่เขานั่งแบบนี้ ใต้ใต้ต้นไม้ต้นไม้เป็นแบบเก่ามากใหญ่มากแล้วก็มีคนนั่งแต่แบบนี้ อืม भाई मैं किधर किधर बैठ सकता हूँ इधर? โอ้โอ้ดูดูดูทุกคน โอเคโอเค इधर बैठ जाऊँ โอเคเราจะนั่งตรงนี้เพราะว่าผมไม่อยากถอดรองเท้าผมจะนั่งตรงนี้ แล้วก็ โรตีได้แล้ว ผมชอบดูอันนี้ทุกคนอันนี้แผนที่สวยสวยดูดู สวยมาก มีคนดีมากตรงนี้เขาแบบไม่ห้ามถ่ายรูป โรตีเอกलगा देผมสั่งโรตีอันนี้เรียกว่าโรตีที่นู้นมีไข่แล้วก็ถั่วแล้วตรงนี้ส่วนมากเขาไข่กินแต่ถั่วแล้วก็ไข่ เน่เน่เน่ผมชอบ แบบนี้ เขาใช้แก๊สทุกคนแก๊สไปจากตรงนี้แล้วเขามีที่อันนี้เข้าไปข้างในอาจจะพิจารณา นี่เวลา อ่า ได้แล้ว ร้อนร้อน
एक वाइट है।
एक वाइट
हाँ, ये देसी है।
อ๋อ โอ้โห ทีนี้มีคนจะเอากลับบ้านเขาก็สั่งไว้ เอากลับบ้านได้ แบบนี้ แต่ผมคิดว่าเขาทำงานเก่งมากเพราะว่าผมยืนตรงนี้แป๊บเดียวหน้าผมหมวนจะไหม้แล้ว ร้อนมากๆเขาทำงานเก่งมากทุกคน हाँ जी हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप? Thank you so much. ทุกคนเขาชวนผมกินข้าวด้วยแต่ผมสั่งไปमैंने ऑर्डर दे दिया है ना, मैं भी खाऊंगा। मज़े का อร่อยไหมโอเคโอเคผมพูดพูดภาษาไทยกับเขาผมบอกว่าอร่อยไหมเขาบอกว่าอร่อยโอเค thank you so much ทุกคนเขาชวนผมกินข้าวด้วยเอ่อคนดีมากตรงนี้เราจะนั่งตรงนี้ที่นู้นก็เรานั่งได้แต่ผมไม่อยากถอดรองเท้าโอเคเรานั่งตรงนี้ตรงนี้เขาให้น้ำเปล่าโลโก้แก้วแบบนี้ตอนนี้เราจะรอแบบนี้บรรยากาศเป็นแบบนี้โอเคโลอาหารมาแล้วก็เราจะลองชิมด้วยเมื่อกี้น้ำหมดทุกคนเขาเอามาให้แล้วเต็มโอ้หนักมากน้ำผมจะไม่กินผมคิดว่าผมจะแค่ลองชิมโรตีของเขาเพราะว่าผมชอบโรตีโลโก้นี้มีคนนั่งเต็มเพราะว่าเวลานี้เขากินอาหารกลางวันอันนี้ठीक अस्सलाम वालेकुम, मज़ा आ रहा है भाई खाने का? कैसे हो सब? आप दोस्त हो, काम वगैरह कर रहे हो? हाँ सही है सही। ये तो आप घर से खाना लेके आए हो ना?
जी।
ओ ओके ओके। ทุกคนอันนี้เขาเอาอาหารมาจากบ้านเขาแล้วเขานั่งตรงนี้เรากินเขาอาจจะซื้อแค่กับเขาตรงนี้แต่เขาอาหารมาจากบ้านเอามาจากบ้านก็กินได้इधर से भी खरीद के खा सकते हैं, घर से भी ला सकते हैं। โอเคถ้าใครอยากกินจากตรงนี้ก็ซื้อกินได้แต่ถ้าใครอยากแบบเอาจากบ้านโลกินตรงนี้ก็ได้หมดโอเคसबसे अच्छा मिला लग के ओ लग मिल के अच्छा लगा, sorry, nice to meet you. सबसे अच्छा लगाตรงนี้ทุกคนแบบ friendly มากนะครับเวลาเรานั่งเขาชวนคุยเขาชวนกินข้าวเขาชวนผมกินข้าวตลอดนะครับทุกคนโอเคเรานั่งตรงนี้เขาบอกผมแบบมากินข้าวमैं लिख के देता हूँ आपको। हेलो अस्सलाम वालेकुम, आप भी आ गए हो वीडियो में। เขาอยากก็เข้ามาในวิดีโอนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวทุกคนผมให้เขาเขียนช่องตัวเองนะครับโอเคทุกคนของเรามาแล้วนะครับโอ้โรตีเป็นร้อนมากกรอบมากทุกคนดูरोहित उधर जा मेरी वीडियो बना उधर आ। แล้วก็มีข้าวน้ำมันน่าจะเยอะมากนี่ ทุกคนโรตีये कितने का है भाई? ये कितने का है? रोटी बीस का है और ये हंड्रेड का। ทุกคนอันนี้ อันนี้สองสามบาทนะครับ ऊपर करो ทุกคนอันนี้สามบาทแผ่นนึงเป็นแค่สามบาทนะ โลโก้อันนี้ อันนี้เจ็ดบาท เจ็ดบาทประมาณสิบบาทอันนี้กินข้าวได้แค่สิบบาทนะครับโอเคเราจะลองชิม บาทโอ้กรอบมากทุกคนแบบอือหือ หอมมาก เราจะทำแบบนี้ ส่วนมากเขากินโรตีโลกินปราทาโลก็ใจ ส่วนมากเขาใช้ถั่วอันนี้แต่ผมมาชิมแผงนี้แผงอันนี้ ผมจะชิมอันนี้ อืม โอ้โห ทุกคนอันนี้อร่อยมาก อร่อยมากๆแล้วก็รสชาติแบบ โอ้โห ผมอยากชิมแบบคำใหญ่ๆนะ เพราะว่าถ้าชิมคำเล็กๆแบบไม่อร่อย แบบนี้ อากาศร้อนอาหารร้อนทุกอย่างร้อนมาก อืม อร่อยมากทุกคนइनको चाय दिखाओ आपको उधर लेके जाओ। ทุกคนเราจะชิมใจด้วยเพราะว่าถ้ามาประเทศปากีสถาน ดีมากปากีสถานแบบสุดยอดมากคุณทุกคนแบบตรงนี้ดีมากๆแล้วก็เวลามา อย่าลืมชิมชาด้วยนะ ชาน่าจะเห็นแบบไม่สะอาดเท่าไหร่แต่รสชาติอร่อยมาก ผมคิดว่าผมวันนี้กินไม่หมดแต่ผมจะพยายามกินให้หมดอร่อยมาก ดูแผ่นเนี้ยแบบนิ่มๆ แบบนี้ อืม โอ้โห อร่อยมากทุกคน ดู เขาขายโรตีเยอะมากผมคิดว่าวันละประมาณ หมื่นหมื่นแผ่นนะหนึ่งหมื่นแผ่นนะ เต็มเลยอ่ะ โอ้ thank you so much ดูทุกคน มาใจ ใจมาที่แบบ ถ้วยแบบน่ารักมากๆนะครับ ร้อนมาก เราจะโลนี่ชิมก่อนแล้วก็ เราจะโลนี่เย็นก่อนแล้วก็ชิมนะ ทุกคนดูนี่ คนปากีสถานเต็มเลยเขาก็นั่งกินข้าวแบบ คนดีมากคนดีมากแบบ เพื่อนเพื่อนมากผมไม่รู้จักนะไม่รู้จักใครสักคนนะแต่เขาเหมือนแบบเพื่อนผมเหมือนรู้จักแบบนานมากแล้ว ทุกคนตรงนี้เป็นแบบนี้ส่วนมากเขาเป็นแบบนี้
ਇਹ ਕਿਹੜਾ ਚੈਨਲ ਹੈ?
YouTube YouTube อ๋อดูดูดู แบบนี้แล้วคนนี้นะ โอ้ โอ้โหโหโห ชาตรงนี้อร่อยมากทุกคนอร่อยมากๆหอมมากประเทศไทยก็อร่อย อันนี้อร่อยแบบนึง ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โหโห อร่อยมากทุกคนอร่อยมากๆโอเคทุกคนวิดีโอแค่นี้ก่อนเพราะว่าผมจะกินชาแล้วก็หลังจากนั้นผมจะกลับผมรู้สึกตอนนี้ร้อนมากๆนะครับ โอ้ มีคนนั่งไปแบบทำเรื่อยเลยเขาไม่หยุดเลยนะคนทำแผนไม่หยุดคนทำใจไม่หยุดอันนี้เขาทำไว้แล้ว ทำไว้ตอนแต่เช้าแล้วเราเขาจะไข่เรื่อยเลย คนตัวที่แกมเรีย
सही है। ये पूरा पाकिस्तान में चैनल जाएगा।
पूरी दुनिया में जाएगा।
ठीक है।
เขาถามว่าเขาจะเห็นในโลกไหมผมบอกว่าใช่เขาจะเห็นในทั้งโลกทั้งโลกสามารถมองเขาได้ โอเคमैंने बोला कि आप पूरी दुनिया में नजर आ रहे हो।
ठीक है जनाब, बड़ी मेहरबानी जी।
पाकिस्तान
जिंदाबाद।
जिंदाबाद। वाह, पाकिस्तान जिंदाबादทุกคน
जिंदाबाद जी, जिंदाबाद।
โอ้โหโห
आपने चाय का मज़ा लिया इधर?
อร่อย มาก โอ้
चाय सही बना इधर?
चाय बहुत मजे का है।
ठीक है जी।
जी जी เขามีแก้วอีกแบบนึงผมมีแก้วอีกแบบนึงกินชาแบบนี้
हाँ, पाकिस्तान की चाय का क्या ही मज़ा है जी।
เขาบอกว่าชาของปากีสถานอร่อยที่สุดในโลก
हाँ जी।
อ่าฮะ อร่อยจริงๆอร่อยมากร้อนร้อนทุกคนเชื่อผมไหมข้างในผมเหงื่อแตกแบบเต็มผมหมวนอาบน้ำเลยนะ แต่ ก็ใช้ชีวิตแบบนี้แบบไหนก็ได้ โอ้โห ผมกินหมดแล้วประมาณ อืม แล้วก็เวลาผมทำวิดีโอทุกคนมองผมอย่างเดียวเหมือนผมเป็นนักแสดงแบบใหญ่มากแต่ตัวจริงไม่ใช่นักแสดงจริงๆ โอ้โห อร่อยมาก ผมกินอันนี้หมดแล้วอันนี้หมดแล้ว อันนี้ไม่หมด โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปถามเท่าไหร่โอเค भाई कितने पैसे? हाँ जी नहीं यार नहीं प्लीज เขาบอกว่าไม่เอาตังค์แต่ผมจะจ่ายเขาकितने प्लीज बताएं हाँ two hundred thank you so much बहुत टेस्टी चाय था आपका भाई। एक मिनट ना, इधर है छोटा पैसा टू हंड्रेड अमेरिका। เขาจริงๆไม่เอาตังค์แต่ผมจะจ่ายให้เขาโอเค thank you so much ये भाई दिखा सकते हो अंदर क्या है? ผมจะให้ดูข้างในมีอะไร โอเคये अभी खत्म होने वाला ना। ओ ओके ओके बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया thank you so much okay bye bye आपसे मिलके अच्छा लगा। Okay thank you so much ทุกคน ตรงนี้คนดีมากเขาไม่เอากันเขาบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องจ่ายแต่ผมจ่ายให้เขาเพราะว่า กินข้าวตรงนี้แค่สิบบาทที่สิบบาทไม่แพง โอ้ตอนนี้ผมอิ่มมากแล้วนี่เขาใช้กันแบบนี้ชีวิต น่าสนุกมากประเทศปากีสถานน่าสนุกมากๆนะครับ เขาแบบเหมือนเพื่อนกันเราเขารู้จักเรา ดีมากๆอันนี้ก็ไข่ น้ำผลไม้น้ำมะขาม น้ำแบบนี้มะนาวแต่ตอนนี้ผมอิ่มแล้ววันหลังจะชิมये क्या बना रहे हो भाई आप?
सत्तू।
सत्तू बना रहे हो? ओके सत्तू อันนี้เรียกว่าसत्तू हाँ भाई मजे का है? Okay okay enjoy करो। โอเคทุกคนตอนนี้ผมกลับแล้ว ทีนี้ทุกคนทุกคนหมวนเรารู้จักเขา เออมีคนนอนยังไงนู่นกันหมด โอเค let's go โอ้ถ้าไม่ร้อนนะผมจะแนะนำทุกคนมาแบบหน้าหนาวถ้าร้อน ร้อนมากๆนะครับหน้าหนาวจะสนุกมาก